สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการสร้างตัวโมเดลแผ่น Metal Sheet นะครับ จะอยู่ใน template นะครับหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ในกรณีที่เราจะสร้างตัวโมเดลแผ่น Metal Sheet เนี่ยเราอาจจะใช้ในการพวกทำภาพ Presentation ทำ Render ต่างๆนะครับต้องการความละเอียดสูงแต่สำหรับการทำงานทั่วไปเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสร้างถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะ นอกจากว่าเราจะไปใช้โชว์ให้เห็นภาพจริงๆนะครับคราวนี้ให้เราเปิดตัวโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับจากนั้นทำการโหลดตัว Family เข้ามาใช้งาน Family เรามาที่แท็บ Insert Load Family นะครับ Family จะอยู่ในหมวด Roof นะครับ ดี เอ วี ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ Roof แล้วก็อยู่ในหมวด ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็เลือกเข้ามาทั้งหมดเลยครับ คลิกครอบแล้วก็กด Open พอเราโหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการสร้างในส่วนของหลังคา ให้เราคลิกเลือกหลังคานะครับ กดปุ่ม เอส ไอ S ฮ่องกง แล้วก็ I ฉันนะครับ จะเป็นการซ่อนวัตถุที่ไม่ได้เลือก จากนั้นทำการปิดเส้น line pattern ต่างๆนะครับ ดูแล้วมันรกตาเกินไป ให้เราพิมพ์ วี วี ครับ หรือคลิกที่ Visibility Graphic Override กดเข้าไป เลือกมาที่หมวด Roof นะครับ หมวด Roof ตรงช่อง Pattern เรากด Override กดเครื่องหมายถูกออกไปครับ เอาออกไป ได้แล้วกดโอเค กดโอเคนะครับ Line Pattern ก็จะหายไป คราวนี้เราจะทำการสร้างตัวโมเดลแผ่น Metal Sheet นะครับ โดยการใช้คำสั่งตัว Beam System ให้เราเลือกมาที่ Structure กำหนดค่า Work Plane ก่อนครับ เราคลิกที่ Set Work Plane จากนั้นเลือก Pick a Plane นะครับ ได้แล้วกดโอเค คราวนี้ให้เราคลิกใต้ท้องของตัวหลังคานะครับ เพราะว่า Surface ใต้ท้องเนี่ยมันจะไปสัมผัสกับผิวหน้าแปพอดีนะครับ เวลาเราสร้างโมเดลเนี่ย โมเดลก็จะอยู่ระดับเดียวกันกับหลังคาพอดีนะครับ คลิกใต้ท้อง จากนั้นเราใช้คำสั่งตัว Beam System เลือก Pick Line นะครับ แล้วก็คลิกตามขอบขอบของหลังคา ขอบพื้นที่ Area ของเรา ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกำหนดทิศทางการวางแผ่น เลือก Beam Direction เลือกใช้คำสั่ง Line ผมกำหนดเริ่มจากกึ่งกลางเป็นเกณฑ์นะครับ เลือกกึ่งกลาง ลากตัดลงมา ให้มัน snap กันกึ่งกลางนะครับ โอเค นี่นะครับ จะปรากฏรูปจุดสามเหลี่ยม mid point ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เริ่มแผ่นนะครับ กึ่งกลางแผ่นเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้พอดีเลย จากนั้นให้เราเลือก layout rule ครับ เลือกเป็น fixed distance ก็คือกำหนดระยะห่างเป็นเกณฑ์ ขนาดแผ่นระยะ add มันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ เราป้อน ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตร สเกลตัวนี้ของผมเป็นเมตรนะครับ Justification ให้มันเริ่มจากจุดไหน เราสามารถเลือกได้นะครับ เริ่มจากจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายหรือว่ากึ่งกลาง แต่ผมขอเลือกเป็น direction line นะครับ ก็คือเริ่มจากเส้นลายที่เราวาด Beam Type เราเลือกนะครับ เป็นแผ่น Metal Sheet ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับ Framing Metal Sheet Panel ได้แล้วคลิกลงไป จากนั้นกดเครื่องหมายถูกครับ เรียบร้อยครับ เราจะได้ตัวแผ่นขึ้นมา คราวนี้สมมุติว่าเรามีการแก้ไขนะครับ แก้ไขขอบเขตใหม่ ให้เราคลิก จนเป็นรูปนี่นะครับ เป็นเส้นลายๆแบบนี้ ได้เราคลิกลงไป มันจะมีคำสั่งให้ edit boundary อยู่ครับ เราคลิกเข้าไป เราก็จะสามารถแก้ไขพวกเส้นต่างๆได้นะครับ พอแก้ไขเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นผมจะระเบิดตัว Beam System ให้เป็น Framing ธรรมดานะครับ ให้เราชี้แล้วกดแท็บวนไป จนคลิกโดนเส้นลายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด remove beam system นะครับ remove beam system มันจะเป็นการระเบิดตัว beam ออกไปนะครับ จากนั้นเมื่อเราดูรูป ทรี ดี View เราจะสังเกตเห็นว่าผิวบนของตัวแผ่น Metal Sheet เนี่ยมันไปสัมผัสกับผิวล่างของหลังคา ซึ่งตามจริงมันไม่ใช่นะครับ มันควรจะอยู่ระดับเดียวกัน วิธีการแก้ไขให้เราคลิกที่ตัว Panel นะครับ คลิกขวาเลือก Select All Instance เลือก Visible in View จากนั้นก็ปรับค่าตัว Justification เปลี่ยนจากผิวบนเป็นผิวล่างนะครับ ก็คือ Bottom นี่ครับ จะเสมอกับตัวหลังคาพอดีเลยครับ ตัวนี้ก็จะวางอยู่บนแปนะครับ คราวนี้พอเราสังเกตเห็นว่าตัวหลังคาเนี่ยมันถูกตัดแหว่งออกไปนะครับ มันไม่เป็น สี่สิบห้า องศา วิธีการตัดตัวหลังคานะครับ เราจะใช้คำสั่ง reference plane ในการตัด การตัดมันทำได้หลายวิธีนะครับ แต่ผมขออธิบายวิธีง่ายๆ ก็คือตัว reference plane แล้วกันนะครับ ให้เรามาที่หน้า floor level สอง จากนั้นทำการซ่อนตัวหลังคาออกไปก่อนนะครับ พิมพ์ วี วี ครับ Visibility Graphic Override นะครับ แล้วก็ปิดหมวดหมู่ของ Roof นะครับ หลังคา คลิก กดโอเค ปิดออกไป เราจะเห็นตัวแผ่นนะครับ คราวนี้ เราจะทำการวาดจุดตัดนะครับ จุดตัดลงมาก่อน สมมติว่าเราไม่มีเส้นจุดตัดเนี่ย เราอาจจะต้องเปิดตัวหลังคากลับคืนมานะครับ วี วี ขอเปิดรูปกลับคืนมาก่อนนะครับ โอเค จะเอาสันหลังคาเป็นเกณฑ์นะครับ เรามาที่แถบ Structure Reference Plane นะครับ อาร์ พี แล้วก็วาดตรงจุดตัดของสันหลังคา ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน วาดมา ประมาณนี้ จากนั้นก็ปิดซ่อนตัวหลังคา วี วี เลือกมาที่ Roof ได้แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นเราทำการยืดตัวแผ่นเนี่ยให้เลยตัวเส้น reference plane นะครับ เราคลิกที่ตัวแผ่น แล้วลากจุดสามเหลี่ยมนะครับ จุดสามเหลี่ยมตัวนี้ลากออกไป เราจะเอาจุดโหนดไว้ที่เดิม ในกรณีจุดโหนดนะครับ เราไม่ได้ใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้าง เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ให้เราทำการปิดตัว Enable Analytic Model ก่อนครับ เราคลิกที่ตัวหลังคา คลิกขวา เลือก Select All เลือก Visible in View แล้วกดเครื่องหมายถูกออกตรง Analytic Model ก็คือว่าไม่ใช่โมเดลที่ใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ คลิกเข้าไป เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ลากไป ลากจุดสามเหลี่ยมนะครับ ออกไป จุดโหนดยังอยู่ที่เดิม ทั้งหมดเลยครับ ทุกตัวด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลากเลยออกไป พอเราลากเลยออกไปเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะทำการตัดนะครับ เรามาที่คำสั่ง modify เลือก cut นะครับ cut จากนั้นคลิกที่ตัวแผ่น คลิกตัวแผ่น คลิกเส้น reference นะครับ สังเกตว่าด้านที่เหลือน้อยกว่าเนี่ยจะถูกคัดทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราทำการหดตัวโมเดลลงมาอีกนะครับ ผมขอกดย้อนกลับคืนไป ลองทดสอบนะครับ หดตัวโมเดลกลับคืนมาดูซินะครับ หดไปประมาณนี้ ใช้คำสั่ง cut อีกครั้งหนึ่งเลือกแผ่นเลือกเส้น reference มันก็ยังถูกตัดอยู่ดีนะครับแสดงว่าตัวนี้เศษเล็กเกินไปนะครับผมจะทำการ move มันเข้ามาอีกครึ่งหนึ่งนะครับให้ทับซ้อนตัวนี้สักครึ่งหนึ่งใช้คำสั่ง move ครับเลื่อนไปลงรอนพอดีครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหก หารสอง enter นะครับมันสามารถใช้แบบ Excel ได้เลยนะครับคิดเลขโอเคประมาณนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับด้านนี้ก็ด้วยนะครับด้านนี้เช่นเดียวกัน move เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหก หารสอง ครึ่งหนึ่งลงรอนพอดีนะครับจากนั้นเราถึงมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกที่ตัว cut ติ๊ก multiple นะครับเพื่อทำการตัดหลายๆตัวคลิกตัวหลังคาก่อนคลิกเส้น reference จากนั้นก็ไล่คลิกหลังคาทั้งหมดนะครับแนวนี้ทั้งหมดเลยโอเคฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน cut ติ๊กเครื่องหมายถูกตรง multi cut คลิกตัวหลังคาคลิกเส้น reference นี่นะครับโอเคเรียบร้อยด้านนี้เสร็จแล้วด้านต่อไปเราจะให้มันเสมอลงรอนกันพอดีเนี่ยผมจะใช้คำสั่ง mirror ไปนะครับโดยการคลิกที่ตัวหลังคานะครับกด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกเลือกตัวนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็มานี่นิดหน่อยโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง mirror pick axis นะครับจากนั้นก็คลิกที่เส้น reference แนว สี่สิบห้า องศามันจะกลับไปอีกด้านหนึ่งกด Don't Cut Geometry นะครับคราวนี้เราก็ต้องมาแก้ไขตัวหลังคาเล็กน้อยนะครับตัวไหนที่ดูแล้วมีปัญหาเนี่ยไม่สามารถตัดได้เนี่ยนะครับเราก็ทำการยืดขึ้นมาใหม่อันนี้ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ทำแบบเฉยๆเนี่ยเราก็สร้างเป็นเพจธรรมดานะครับแต่ถ้าเราใช้ในการพวกทำ Presentation ทำภาพ render สวยๆเนี่ยก็อาจจะเห็น section ส่วนเว้าส่วนโค้งอันเนี้ยก็อาจจะต้องสร้างนะครับเพื่อความละเอียดสมจริงเราก็ใช้คำสั่ง cut เหมือนเดิมแล้วก็คลิกตัวแผ่นคลิกเส้น reference ตัดไปอันนี้ก็ยืดมาอีกนะครับยืดออกมาเสร็จแล้วก็ตัดเช่นเดิมนะครับคัดเลือกหลังคาเลือกเส้น reference ตัวนี้ก็เกินมาอยู่ หดลงไป ขอ copy จากตัวนี้มานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหก แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านนี้ได้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในแผ่นเศษนะครับ แผ่นเศษเนี่ยเราจะตัดด้วยวิธีไหน คลิกนะครับ Copy ไป ศูนย์จุดเจ็ดหก ปึ๊บ ลงรอนพอดี การจะตัดแผ่นเศษนะครับ เราดูที่รูป ทรี ดี View ทรี ดี View นะครับ จากนั้นให้เราใช้คำสั่งตัว Structure Opening Element by Face นะครับ แล้วก็เลือกผิว Surface นะครับ เป็น Plane ด้านบน ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ Pick Line วาดตามขอบ อ่า ขอบนี้เป็นเกณฑ์ แล้วเราจะตัดตั้งแต่ขอบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง offset ออกไป offset กำหนดค่าระยะ offset เท่านี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมเอาสัก จุดหกแล้วกัน offset ออกไป ติ๊ก copy นะครับ offset ออกไปด้านนี้ แล้วก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อทำการตัดบริเวณส่วนนี้ออกไปนะครับ เราวาดขอบเขตการตัด ได้แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ส่วนนี้ก็จะถูกตัดทิ้งไปนะครับ เวลาเราจะตัดเข้ามุมก็ตัดประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้มันทำไมไม่เท่าเพื่อนนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง ตัวนี้ได้ไหม ลากกลับขึ้นไปนะครับ ให้เสมอกับเพื่อน มันจะ snap กันพอดี โอเค ประมาณนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เราจะสร้างตัวครอบสันทำยังไงนะครับ ครอบสัน เราใช้คำสั่ง structure ครับ เลือก beam เลือกตัวครอบสัน ครอบสันหลังคา Metal Sheet ตัวครอบสันเนี่ยจะสามารถกำหนดค่าองศาได้นะครับ โดยการคลิก edit แล้วก็ปรับแต่งค่าองศาตัว angle นะครับ ปรับได้ว่าหลังคาเรากี่องศา แล้วก็ปรับชุดนี้นะครับ ได้แล้วกดโอเค เสร็จแล้วให้เราติ๊ก pick line เลือก ทรี ดี snapping จากนั้นกดวางลงไปนะครับ สังเกตอะไรไหมครับ มันขึ้น cannot cut ใช่ไหมครับ เพราะว่าเนื่องจากมันยังติด work plane ตัวเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นให้เราปรับค่า work plane เป็นแนวระนาบ เรามาที่แถบ structure นะครับ set work plane เลือก work plane นะครับ ระดับชั้นไหน สมมติว่าระดับชั้น สอง เราคลิก level สอง ได้แล้วกดโอเค คราวนี้ก็ถึงมาใช้คำสั่งตัว structure beam เช่นเดิม แล้วก็เลือกตัวครอบสันขึ้นมา เลือก pick line ติ๊ก ทรี ดี snapping คลิกตามสันหลังคา สันตัวนี้ สันตัวนี้ โอเค ประมาณนี้ คราวนี้ทำการปิดซ่อนตัวหลังคาออกไปก่อนนะครับ พิมพ์ วี วี มาที่หมวด roof ปิดออกไป กด apply กดโอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวหลังคาขึ้นมาแล้วครับ พร้อมตัวครอบสันนะครับ ครอบข้างก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันนะครับ คราวนี้เราจะตัดให้มันเข้ามุม สี่สิบห้า องศาพอดีเนี่ยทำยังไง เราก็มาที่ตัวระดับชั้นเลเวลสองนะครับ เราจะใช้คำสั่ง reference plane ก็ได้ หรือว่าจะใช้คำสั่ง opening by face แบบการตัดกระเบื้องเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ ผมขอใช้ reference plane นะครับ เพราะว่าคำสั่งนี้ง่ายดี แต่มันอาจจะดูรกตาหน่อย structure reference plane นะครับ แล้วก็ตัดผ่านมา ด้านนี้ ด้านนี้ก็ตัดผ่านมาเช่นเดียวกัน ประมาณนี้ อันนี้ยาวไปตัดอีกตัวหนึ่งครับ ตรงฝั่งนี้ก็จุดตัดเหมือนกัน reference plane จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง cut เหมือนเดิมครับ modify cut เลือกแผ่นนะครับ แล้วก็เลือก reference plane กดเคลียร์เมาส์ cut ผมติ๊ก multiple ออกไป เลือกแผ่น เลือก reference plane ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เลือกแผ่น เลือก reference plane เลือกแผ่น เลือก reference plane นะครับ ก็จะตัดเข้ามุมพอดี ดูรูป ทรี ดี view หากเราต้องการปรับค่าความสูงความต่ำนะครับ เราคลิกแล้วก็ปรับค่าตัว Z offset value นี่ได้เลยนะครับ สมมติว่าผมปรับสักจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเด้งสูงขึ้นไปนะครับ ขอย้อนกลับขึ้นมาเหมือนเดิม โอเค ต่อมาเราจะทำตัวครอบข้างนะครับ ชนผนัง ให้เราพิมพ์ เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ เพื่อเอาทั้งหมดกลับคืนมา ผมจะสร้างตัวครอบข้างไว้บริเวณแผ่นนี้นะครับ ให้เราใช้คำสั่ง structure เลือก beam ก็เลือกตัวครอบข้างชนผนัง แล้วเลือก pick line นะครับ pick line ติ๊ก ทรี ดี Snapping จากนั้นเอาสักหนึ่งเส้นเป็นเกณฑ์นะครับ เลือกสักหนึ่งเส้นเป็นเกณฑ์ ขอเส้นนี้เป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ คลิกวางลงไป สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตอนนี้มันกลับด้านอยู่นะครับ วิธีการจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเรามาที่หน้าแปลน เลือกใช้คำสั่ง Mirror ครับ Mirror Draw Axis นะครับ แล้วก็ตัด ติ๊กเครื่องหมาย Copy ออกไป ตัดเป็นแนว Mirror นะครับ ที่ต้องการ Mirror จะเป็นกลับด้านวัตถุอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เราก็สามารถ move เข้าไปชิดผนังได้นะครับ move ไปได้ ดูรูป ทรี ดี View ถูกต้องไหมเอ่ยนะครับ ปรับค่าระดับสูงต่ำเหมือนเดิม ลบจุดศูนย์ห้า ต่ำเกินไป ลบจุดสองห้าแล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวครอบข้างขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอทำอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ เป็นด้านนี้ผมจะทำครอบข้างขึ้นมา อันนี้ผมขอพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมทำตัวหลังคาเสร็จแล้ว คราวนี้เรามาดูในส่วนของการสร้างตัวครอบข้างบ้างนะครับ เรามาที่หมวด Structure เช่นเดิม เลือก Beam นะครับ แล้วก็เลือกตัวครอบข้าง Metal Sheet นะครับ ครอบข้าง Metal Sheet แล้วก็เลือก Pick Line ติ๊ก ทรี ดี Snapping จากนั้นก็คลิกที่เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเกณฑ์ ผมคลิกที่เส้นด้านข้างตัวนี้เป็นเกณฑ์แล้วกัน นี่ครับ เราก็จะปรากฏตัวครอบข้างขึ้นมา จากนั้นก็ปรับค่าระดับ offset ต่างๆ นะครับ ปรับค่า offset ต่างๆ ผมปรับให้มันสูงขึ้นอีกสักนิดนึงแล้วกัน อ่า สมมติว่าเราได้ประมาณนี้ครับ พอใจแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติมันกลับด้านแล้วก็ใช้คำสั่ง mirror เหมือนกับการสร้างตัวครอบชนผนัง ต่อมานะครับ วิธีการเปลี่ยนสี ให้เราคลิกนะครับ คลิกวัตถุ ทั้งหมดเลย ทั้งชุดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวหลังคาก่อน คลิกขวา เลือก select all เลือก visible in view นะครับ ก็คือเลือกทั้งหมด รวมตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวครอบต่างๆทั้งหมดเลย หรือเราจะเปลี่ยนคลิกรายตัวก็ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ มันจะอยู่ในหมวดตัวนี้ครับ Material and Finish นะครับ Structural Material คลิกเข้าไป เลือก Material ที่ต้องการ ผมคลิกเลือก Material ที่ต้องการก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน นะครับ ได้แล้วกดโอเค กดเคลียร์เมาส์นี่นะครับ Material ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย โอเคนะครับสำหรับวิธีการสร้างตัวโมเดลหลังคา Metal Sheet ถ้าไม่จำเป็นแนะนำไม่ต้องสร้างนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ในการ render เพราะว่าในส่วนนี้มันค่อนข้างจะกินทรัพยากร เครื่องค่อนข้างสูงนะครับ เราก็สร้างเฉพาะตัวครอบสันหลังคาครอบชนผนังครอบข้างแค่นี้พอนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการสร้างก็ประมาณนี้ครับ